แสดงไม้บรรทัดสำหรับงานที่ต้องการความตรงมากๆเลยนะคะ ตัวอย่างครูเจไปที่องค์ประกอบแล้วก็เอาสี่เหลี่ยมมาค่ะ ย่อเปลี่ยนสี สีชมพูค่ะ Copy คอนโทรล C คอนโทรล V นะคะ แบบนี้แล้วครูเจอยากให้สี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยเท่ากัน ถ้าเกิดครูเจปรับเองแบบนี้ค่ะก็อาจจะเท่ากันนะคะ แต่บางครั้งจะมองไม่เห็น เราจะทำยังไง ให้เราไปที่ไฟล์ค่ะ เราเจอคำว่าแสดงไม้บรรทัดนะคะ ให้กดแสดงไม้บรรทัดได้เลยค่ะ จากนั้นจะมีไม้บรรทัดขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็กดไปที่ไม้บรรทัดของเรา กดแล้วก็ลากมาแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าเราต้องการความตรงนะคะ เรากดไปที่งานของเรา แล้วก็ใช้ลูกศรนะคะ ค่อยๆขยับแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่ชัดขยายค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นสักห้าสิบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ลูกศรค่อยๆย้ายแบบนี้ค่ะ จิ้มเลือกชิ้นงาน แล้วก็ค่อยๆเลื่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ย่อกลับมาที่ ยี่สิบห้า เหมือนเดิมก็ได้ค่ะ หรือใครต้องการอยากให้ชิ้นงานตรงกันแบบนี้นะคะ แล้วต้องการจัดขอบ แล้วก็ไปที่ไม้บรรทัดด้านบนค่ะ แล้วก็จับเขาค่อยๆลากแบบนี้ เห็นไหม มีเส้นสีฟ้าแล้วนะคะ ทัดค่อยๆลากแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ขยายค่ะ ขอเป็น ห้าสิบ นำรูปภาพที่ไม่เท่ากันลงมา เราใช้ลูกศรแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ตรงแล้วค่ะ ตรงเป๊ะเลย เพียงแค่นี้เราก็รู้วิธีการใช้ไม้บรรทัดของเรา ให้งานของเราตรงอย่างที่เราต้องการแล้วนะคะ